สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากเติมเกมราคาถูกเติมไว เปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และปลอดภัย 100%ผมขอแนะนำ TGS TERMGAMESHOP ครับ ใครอยากจะเติมเพชร เติมเหรียญ เติมกาชาเกมที่เพื่อนๆ เล่นนะครับผมสามารถทักไปสอบถามรายละเอียด หรือเข้าไปในเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมทักไปได้เลยทั้ง 3 ช่องทางไม่ว่าจะเป็น LINE แอด Fanpage Facebook แล้วก็เว็บไซต์ที่เพื่อนๆ เห็นอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับผมเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง ทักไปสอบถามรายละเอียดเกมที่เพื่อนๆ อยากจะเติมได้เลยนะครับผมเติมเกมราคาถูกตลอด 24 ชั่วโมงกับร้าน TGS TERMGAMESHOP ได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทฟาร์ม วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone ครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับผมเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือ ปิดคอมหรือว่าปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเลย ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว MVIP ดูนะครับ ราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคในคลาวด์ที่เราจะได้รับมาเนี่ยสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่าเลยนะครับ ซึ่งตัว MVIP ถึงจะแพงกว่านิดหน่อย แต่สามารถใช้งานได้ดีกว่า ลื่นไหลกว่า และสบายกว่าอย่างแน่นอนครับ ใครสนใจที่ดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านลิงก์ใต้ description ของคลิปผมได้เลยครับ คิดถึง Cloud Phone คิดถึง UgPhone นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผม Lavilus กับเกม Silver and Blood กันอีกเช่นเคย เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับว่าวิธีการจำแนกประเภทตัวละครต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครเผ่าต่างๆทำ damage แบบไหน ตัวละครไหนเป็น sup ตัวละครไหนเป็นแท้งตัวละครไหนใส่อุปกรณ์อะไร ตัวละครไหนตีใกล้ตีไกลนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดเบื้องต้นสำหรับการจัดทีมคร่าวๆของมือใหม่นะครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติม หรือถ้าเกิดว่าผมแนะนำตรงไหนขาดตกบกพร่องไป สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของผมได้เลยนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมือใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนี้นั่นเองนะครับก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจตัวละครกันก่อนเลยนะครับโดยการกดไปที่บริพารทางซ้ายล่างนี่ เพื่อนๆก็จะเห็นหน้าต่างตัวละครต่างๆ มากมายโผล่ขึ้นมานะครับตัวละครเหล่านี้ก็ได้จากการเปิดกาชานั่นเอง ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆในหน้านี้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเอาไว้จำแนกประเภทของตัวละครสายอาชีพ แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ที่แตกต่างกันนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวลาเมีย จะเห็นว่ากรอบของตัวลาเมียเนี่ยก็จะมีในบ่งบอกในส่วนของตัวพระจันทร์นะพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์เสี้ยว พระจันทร์กลาง ในส่วนของพระจันทร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดอีกทีนะครับว่ามีความสำคัญยังไงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาให้ดูในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ก่อนเป็นอย่างแรกเลย สิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นว่าแต่ละตัวละครไม่เหมือนกันเลยนอกจากพระจันทร์เนี่ยจะเป็นในส่วนของรูปโล่ทางซ้ายล่างของมุมตัวละคร เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวลาเมียเนี่ยมันจะเป็นรูปโล่โบๆเลย แต่ว่าเบลล่าเนี่ยจะเป็นรูปโล่สองสี แต่ทีโอฟานเนี่ยจะเป็นรูปโล่แน่นเลยนะครับ หมายความว่าการสวมใส่ของตัวละครแตกต่างกันนะครับ ลาเมียจะใส่เป็นอุปกรณ์เบานะครับผมกดเข้ามาดูในรายละเอียดได้เลยเนี่ยอุปกรณ์เบาเห็นไหมมันจะมีเขียนบอกอยู่นะครับประเภทอยู่ตรงนี้เลย ใต้คำว่าระยะกลางตรงนี้ แต่พอมาในส่วนของเบลล่าเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่ารูปโล่เนี่ยซ้ายล่างมันจะเปลี่ยนไปอันนี้คืออุปกรณ์ระดับกลางนะครับผมส่วนของทีโอฟานนะครับผมจะเป็นอุปกรณ์หนักนะครับกดเข้าไปดูในรายละเอียดของตัวละครได้ทุกตัวเลยนะ มันจะมีในส่วนของรูปโล่บอกหมดเลย เวลากดเข้าไปก็จะบอกว่าเป็นอุปกรณ์หนัก อุปกรณ์ปานกลางหรือว่าอุปกรณ์เบา ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวละครไหนเนี่ยใช้อุปกรณ์ไม่เหมือนกันเนี่ยจะไม่สามารถใช้ของสวมใส่ร่วมกันได้นั่นเองนะครับสมมุติว่าผมอยากจะถอดของลาเมียไปให้เบลล่าใส่ไม่สามารถทำได้เพราะว่าลาเมียใส่อุปกรณ์เบาเบลล่าใส่อุปกรณ์ระดับกลางประมาณนี้นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการดูไอคอนอุปกรณ์คร่าวๆก่อนเนาะเบื้องต้นในหน้านี้นะครับก่อนจะไปลงลึกกันอ่ะทีนี้มาทางขวาบ้าง ทางขวาเนี่ยมันจะเป็นไอคอนที่บ่งบอกในส่วนของความสามารถของตัวละครนั้นนะครับผมอย่างเช่นลาเมียเนี่ยจะเป็นผู้ใช้เวทมนต์นะครับผู้ใช้เวทมนต์ก็จะเป็นรูปคาถาแบบนี้นะครับส่วนเบลล่าเนี่ยจะเป็นตำแหน่งแท้งหรือว่าตำแหน่งแนวหน้านะครับตำแหน่งแนวหน้าจะเป็นรูปโล่ที่มีไม้กางเขนแบบนี้เลยทีโอฟานก็เป็นแบบนี้เห็นไหมแล้วก็กินเลนนะครับกินเลนจะเป็นตำแหน่งนักฆ่าหรือว่าตำแหน่ง assassin นะครับจะเป็นรูปมีดไขว้แบบนี้เลยนะครับส่วนอะคาเปล่าจะเป็นตำแหน่ง support นะครับก็รูปก็จะเป็นไม้กางเขนแล้วก็เป็นรูปพระจันทร์ข้างหลังนะครับซึ่ง support เนี่ยสามารถจำแนกออกมาได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น support ที่เป็นเน้น buff หรือว่า support ที่เป็นเน้น heal เป็นหลัก ก็จะเป็นสัญลักษณ์นี้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับเป็นสัญลักษณ์ลูกธนูตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าตัวละครนี้ตีไกลนั่นเองนะครับจริง ๆ แล้วสัญลักษณ์ที่เป็นคาถาเวทหรือว่าผู้ใช้เวทเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ตีไกลเหมือนกันนะ แต่ว่ามันแค่จำแนกว่าอันนี้เป็นผู้ใช้เวทคือ damage เวทแน่นอน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ตีไกล ซึ่งส่วนใหญ่ที่ผมลองดูจะเป็นกายภาพนะครับ แล้วก็จะมีอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์รูปดาบปักลงมาแบบนี้ สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ DPS ตีใกล้นะครับ ส่วนธนูเนี่ยจะเป็น DPS ตีไกลนะครับ เข้าใจง่ายๆประมาณนี้เนาะ แต่ว่า DPS ตีใกล้เนี่ยมันสามารถเป็น damage กายภาพก็ได้ หรือว่าเวทก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อ้างอิงจากตัวออตตาเวียนะครับ ออตตาเวียเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ DPS ตีใกล้ก็จริง แต่เวลาเพื่อนๆกดเข้ามาที่รายละเอียดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์ลูกไฟสีฟ้าตรงนี้ บ่งบอกว่าตัวละครนี้ทำ damage เป็นเวทหรือกายภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าทำ damage เป็นเวทก็จะเป็นลูกไฟสีฟ้าแบบนี้ แต่ถ้าทำ damage เป็นกายภาพก็จะเป็นรูปดาบสีแดงแบบนี้เลยนะครับ กดเข้ามาเนี่ยก็จะมีรายละเอียดบอกเลยเนี่ยอย่างนี้เป็น damage กายภาพ ส่วนออตตาเวียก็เป็น damage เวทนี่ครับอย่างนี้เลย หรือว่าเลซ่านะครับอันนี้ก็เป็น damage กายภาพเช่นกันนะครับวิธีการจำแนก damage กายภาพเวทก็กดเข้าไปดูง่ายๆเลยเนี่ยตัวนี้ก็เป็น damage กายภาพเห็นไหมมันจะเป็นรูปดาบสีแดงนะครับ damage เวทอย่างผู้ใช้เวทมนต์อย่างลาเมียก็จะเป็น damage เวทมองง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการจำแนกประเภทการใช้อาวุธในหน้านี้นะครับผมว่า แต่ละตัวเนี่ยมันมีความแตกต่างกันตรงไหนนะครับผมเป็นผู้ใช้เวทมนต์ไหมเป็น tank เป็น assassin เป็น support เป็นตัวตีไกล เป็นตัวตีใกล้นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้สำหรับการจำแนกตำแหน่งของตัวละครต่างๆนะครับ แต่ถ้าเรากดมาที่รายละเอียดของตัวละครเนี่ยมันจะบอกรายละเอียดต่างๆ ได้ละเอียดขึ้น อย่างเช่นตัวลาเมียเนี่ยจะบอกฉายาเงาสีชาติชื่อลาเมียระดับนะครับ เป็นตัวละครระยะกลางนะฮะ damage แบบกระดอน กระดอนก็คือ damage แบบตีแล้วมันจะชิ่งไปโดนตัวอื่น แล้วก็จะมีการ heal ด้วยนะครับ ตัวลาเมียเนี่ยสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยได้สถานะดูดเลือด 25%ด้วยเนาะ เป็นในส่วนของ passive ของลาเมียนั่นเอง แล้วก็ในช่องแรกสุดเนี่ยจะบอกในส่วนของเผ่านะครับ อย่างตัวของลาเมียเนี่ยจะเป็นเผ่าเลือดบริสุทธิ์นะครับผมก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปปีกแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ากินเลนนะครับ กินเลนก็จะเป็นในส่วนของเผ่าอาณาจักรนี่ก็จะเป็นรูปดาบแบบนี้ มันก็จะมีเผ่าที่ตัวละครนั้นอยู่แตกต่างกันออกไปอีกนะครับ แต่ว่าในส่วนของเผ่าเนี่ย อย่างอันนี้เป็นคริสตจักรเห็นไหมมันก็จะแตกต่างกัน ส่วนของเผ่าเนี่ยกับการจัดทีมตัวละครเบื้องต้นเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญขนาดนั้นสำหรับมือใหม่นะครับ ในส่วนของเผ่าเนี่ยจะไปมีความสำคัญตอนเราจัดตัวละครลงหอ ที่แต่ละหอเนี่ยจะบังคับให้ใช้ตัวละครของเผ่านั้นๆ เท่านั้นในการไต่หอนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคอนเทนต์ไต่หอตามเผ่า ซึ่งอันนี้เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องของการจำแนกและการจัดทีมคร่าวๆเบื้องต้นกันก่อนสำหรับรายละเอียดของตัวละครเนี่ยถ้าเพื่อนๆกดเข้ามาก็น่าจะเห็นค่อนข้างครบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นส่วนของเลเวลนะครับ stat ตัวละครที่เราสามารถกดดู stat damage เพิ่มเติมตรงนี้ได้อย่างละเอียดนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการกดดู skill ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ พรสวรรค์คือ passive สีแดงคือ ultimate นะครับผม แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นค่า cost ในการใช้ skill นั่นเองนะครับผม ใครมี cost เท่าไหร่นะครับ ถ้า cost ถึงตรงนั้นถึงจะใช้ skill ultimate อันนั้นได้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆในการดูหรือว่าจำแนกตัวละครสำหรับมือใหม่นะครับ แต่เพื่อนๆหลายคนก็ยังคงสงสัยอยู่ดีว่าเปิดตัวละครมามากมายขนาดนี้เนี่ยวิธีการจัดทีมเบื้องต้นเนี่ยเราจะจัดทีมในรูปแบบไหนได้บ้างดีนะครับ ผมเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าเกม Silver and Blood เนี่ยไม่ได้มีทีมที่ตายตัวขนาดนั้นนะครับ เวลาเพื่อนๆเล่นไปถึง chapter หลังๆ หรือว่าด่านหลังๆเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเจอกับสถานการณ์หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเอาชีวิตรอดภายใน 60 วินาที ให้รอดในด่านนั้นได้ถึงจะผ่าน หรือว่าการที่จะต้องรีบปิด damage ตัวสำคัญสำคัญให้ได้เร็วที่สุดก่อนที่ตัวละครตัวนั้นเนี่ยจะระเบิดหรือว่าจะทำปฏิกิริยาที่ทำให้เราอาจจะแพ้ได้เลยอะไรแบบนั้น ซึ่งสถานการณ์ต่างๆ เหล่านี้มันทำให้การจัดทีมของเราเนี่ยไม่ตายตัวแต่ว่าวันนี้ผมจะมาไกด์เบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆว่าจะต้องจัดอะไรยังไงดีนะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับจัดแบบไหนดีสำหรับมือใหม่นะครับผมจะพามาดูคร่าวๆกันเลยเดี๋ยวผมพาไปกดเนื้อเรื่องก่อนนะครับเวลากดเข้ามาในด่านนะครับสิ่งสำคัญอย่างแรกเลยที่เพื่อนๆจะต้องโฟกัสนะครับเพื่อนๆจะต้องจัดทีมยังไงก็ได้ให้ รูปจันทาโลหิตมีพระจันทร์ครบทั้ง 3 แบบนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจัดทีมที่พระจันทร์มีไม่ครบ 3 แบบ ตัวแสงเนี่ยมันจะขึ้นไม่ครบเห็นไหมซึ่งความสำคัญในโหมดจันทราโลหิตนะครับผมจะอธิบายคร่าวๆอีกครั้งสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้ฟัง tutorial แล้วไม่เข้าใจว่ามันช่วยอะไรนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเข้าสู่โหมดจันทราโลหิตเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้ damage ที่สร้างเพิ่มขึ้น 25% แล้วก็จิตเถลิงเลือดที่ใช้ใน ultimate แต่ละครั้งเนี่ยลดลง 1 แต้ม จิตเถลิงเลือดเข้าใจง่ายๆก็คือ cost ของแต่ละการ์ดตัวละครเนี่ยมันจะลดลง 1 แต้มทั้งหมดนะครับสมมุติว่า cost ของตัวลาเมียของผมเนี่ย ultimate มันจะใช้อยู่ที่ 4 แต้มต่อการกด ultimate 1ครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานะจันทราโลหิตเมื่อไหร่นะครับค่า cost ultimate ของลาเมียจาก 4 มันจะลดลงเหลือ 3 ประมาณนี้นะครับผมคือทุก skill จะถูกลดลง 1 cost ทั้งหมดเลยทุกตัวละครนะครับในระยะเวลาที่จันทราโลหิตทำงานอยู่แล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 25% ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำไมเราถึงจะต้องจัดพระจันทร์ให้ครบ 3 แบบนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ครบทั้ง 3 พระจันทร์เมื่อไหร่ ตัวจันทราโลหิตเนี่ยก็จะถูกทำงานทันทีนะครับผมแล้วก็จะมีระยะเวลาจำกัดเนาะระยะเวลาเนี่ยก็จะเป็นระยะเวลากอบโกยทำให้ตัวเราตีแรงขึ้นทำให้เรา spam skill ได้บ่อยขึ้นเพราะว่าตัว cost มันถูกลดลงไปตัวละ1นั่นเองนะครับก็พยายามจัดยังไงก็ได้เบื้องต้นให้พระจันทร์เนี่ยมันครบ3แบบเพื่อใช้โหมดจันทราโลหิตได้ตลอดนั่นเองนะครับส่วนตัวละครที่ผมแนะนำว่าจะต้องมีนะครับเอาของผมเป็นตัวอย่างคร่าวๆก็ได้นะครับว่าจัดแบบไหนดีนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ผมมาใช้2 support แล้วนะครับจะเป็น support ที่เป็น buff damage กับ support ที่เป็น heal กับโล่นะครับเพราะว่ามอนหลังๆมันตีแรงมากๆการใช้ support ที่เป็น buff damage อย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอหรือการใช้ support ที่มี heal กับโล่อย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้ damage ปิดมอนไม่ทันเวลาด่านนะครับผมเลยใส่2 support ตัวนี้ไปจะไม่ขอลงลึกในรายละเอียดของ2ตัวนี้นะครับจะบอกคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะก็1แท้งนะครับจำเป็นจะต้องมีแน่นอนในการดึงความสนใจนะครับแท้งเนี่ยจะเป็นตำแหน่งแนวหน้าเสมอแล้วก็จะเป็นตำแหน่งที่คอยรับมือรับเท้าให้กับเพื่อนๆที่อยู่แผงหลังทั้งหมดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เวลาเราเคลื่อนที่แท้งไปทางไหนเนี่ยเราจะเห็นว่า monster ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะตามแท้งก่อนเห็นไหมเนี่ยไม่ว่าเราจะเอาแท้งไปอยู่ที่ไหนเนี่ยมอนจะตามแท้งเสมอดูจากเส้นสีแดงได้นะครับเราก็เอาตัวแท้งเนี่ยวางเข้าไปได้เลยนะครับในส่วนของแผงหน้าจะเป็นรูปโล่แบบนี้เนาะในส่วนของ Assassin นะครับควรจะมีติดทีมไว้นะครับผม Assassin เนี่ยเวลาคุณเอาลงมาในด่านแล้วเนี่ยตัวของ Assassin จะมีลูกศรที่พุ่งไปในที่นี้ก็คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าศัตรูไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้หรือตรงนี้เนี่ย Assassin มันสามารถพุ่งไปแผงหลังแล้วอ้อมไปตีตัวข้างหลังได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านแผงหน้าแต่ถ้าเอา Assassin มาวางตรงนี้แล้วมีตัวหน้าอยู่ตรงนี้ยังไง Assassin ก็จะต้องสู้กับตัวหน้าก่อนอยู่ดียกเว้น แต่ว่าเรากดให้ skill Assassin ตัวนั้นนะไปล้วงแผงหลังเป็น ultimate อันนั้นก็จะเป็นการล้วงแบบ manual คือเราต้องกดเองนะครับ ผมก็จะวาง Assassin ไว้ 1 ตัว แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมจะใช้ Assassin ถึง 2 ตัวด้วยกันตอนที่ผมเล่น sup เดียวนะครับก็จะเอา Assassin มาล้วงทั้งบนและล่างเลยนะครับตรงไหนว่างก็จะเอา Assassin ไปช่วยทำ damage แผงหลังแล้วก็แผงหน้าเท่าที่พอจะทำได้ แต่ในปัจจุบันนะครับผมเปลี่ยนเอา Assassin ออก แล้วก็ใส่เป็นตัว support เพิ่มขึ้นมาอีกตัวแล้ว อย่างที่ผมบอกครับ คือเกมนี้เนี่ยมันอยู่ที่สถานการณ์ต่างๆ ที่เราเจอนะครับผม แล้วก็อย่างตอนเนี้ยผมเจอตัว Assassin ฝั่งตรงข้ามที่สามารถมาล้วงแผงหลังเราได้ ผมก็จะเอา Assassin ฝั่งเราอ่ะไปดักสกัดไว้ หรือไม่ก็เอาตัวแท้งเราอ่ะมาดักไว้ ก็สามารถทำได้เช่นกันอยู่ที่ด่านแล้วก็อยู่ที่สไตล์การเล่นของเรานะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ตัว damage 1ตัวขั้นต่ำควรจะต้องมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น DPS ตีใกล้ DPS ตีไกล DPS damage เวท AOE damage กระดอนอะไรก็ตามเนี่ย คุณควรจะต้องมีต่ำๆที่สุดคือ 1 ตัว หรือว่าด่านไหนที่ต้องการ damage มากๆ อาจจะลดตำแหน่งอื่น อย่างเช่นก่อนหน้านี้ผมมี Assassin 2 ตัว ผมอยากได้ damage AOE ตีไกลเพิ่ม ผมอาจจะต้องลด Ass ตัวหนึ่งหรือไม่ผมก็ถอน support ออกตัวหนึ่งแล้วก็หาตัว damage หรือว่าตัว Assassin เนี่ยหรือว่าตัว damage อีกตัวหนึ่งเข้ามายัดในทีมแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่บริบทของแต่ละด่านเลยว่าด่านนั้นๆเนี่ยต้องเล่นสไตล์ไหนถึงจะผ่าน บางด่านเนี่ยต้องยื้อเวลานะครับ ไม่ใช่ว่าต้องฆ่ามอนให้หมดอย่างเดียว ต้องยื้อเวลาจนกว่าเวลาจะหมดถึงจะผ่าน เราอาจจะใส่เป็น2 tank 2 sup 1 damage หรืออาจจะใส่เป็น1 damage 3 sup 2 tank ทางนี้ก็อยู่ที่สถานการณ์ที่เราเจอในด่านนั้นๆด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการจัดทีมคร่าวๆสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับแทงต้องมี sup ต้องมี damage ต้องมีตัวล้วงจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่แนะนำให้มีไว้ก่อนจะดีที่สุดแล้วครับ และอีกตัวเป็นฟรีสไตล์จะ flex เป็น damage มาเพิ่ม จะ flex เป็น assassin มาเพิ่ม จะ flex เป็น support มาเพิ่ม จะ flex เป็น damage หรือจะ flex เป็นแท้งมาเพิ่ม ก็อยู่ที่ด่านและสถานการณ์นั้นๆ นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการจำแนกตัวละครต่างๆ แล้วก็วิธีการจัดทีมสำหรับมือใหม่เบื้องต้นที่มาเล่นแล้วไม่รู้ว่าจะวางทีมตรงไหนดี จัดตรงไหนดีนะครับผมก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นใหม่นะครับไม่มากก็น้อยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Lavilus เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าจัดทีมตามสถานการณ์ด่านที่เราเจอไม่จำเป็นจะต้อง fix ทีม ไม่จำเป็นจะต้องยึดติดอยู่กับทีมเดิมๆ ตัวไหนมีประโยชน์ ตัวไหนสามารถปรับเปลี่ยนสลับของไปมาได้ก็แนะนำให้ลองเล่นหลาย ๆ ตัวลองจัดทีมหลาย ๆ รูปแบบบ่อย ๆ นะครับ เราจะได้รู้ศักยภาพ แล้วก็จะได้รู้ความสามารถของตัวละครต่าง ๆ ว่ามันเหมาะแก่การเล่นสไตล์ไหน และเหมาะแก่การเล่นกับ comp ไหนบ้างนั่นเองนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้มาก ๆ นะครับ ผม live stream แทบจะทุกวันเลยนะครับผมแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นเวลากลางคืนดึก ๆ ไปจนถึงเช้าเลยนะครับผมอาจจะมีเกมอื่นบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อน ๆ เห็นว่าผมไลฟ์ Silver and Blood เมื่อไหร่เนี่ยสามารถเข้ามาขอคำแนะนำหรือเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับเกมนี้กันได้เลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lavilus ทุกคนเลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปหรือว่า live stream สด สวัสดีทุกคนเลยนะครับ